สวัสดีครับอยู่กับช่องเงาะป่าลั่นทุ่งครับ วันนี้ผมพามาดู L40 ครับ L40 งานงอกครับ
ดูนะ
สาเหตุเกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งครับ คนซื้อไม่ได้ครับ คนขับไม่ได้ซื้อ
เขาแต่มัน
ครับ
นี่แหละ
มันไม่ดิ้น
เช็คเด้อเช็คเด้อน้ำมันเครื่องเด้อดูเบิ่งเด้อน้ำมันเครื่องดูน้ำ
เหลืออยู่นิดนึง นิดนึงเป็นเดือน
มันเช็คคนเช็คเช็คไม่เป็นครับ อาการก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
ขนาดวันนั้นพี่เต้ไปดึงออกมาพี่เต้ถามว่าน้ำมันเหลือไหมน้ำมันเครื่อง ใช่ไหม
เหลือครึ่งนึง
เหลือครึ่งนึง
L4018 40 แรง 40 แรงครับ
มันไม่เคยเช็คเลย มันไม่รู้เลย ไม่เคยรู้เลยครับรถ
เนื่องจากคนขับไม่รู้ว่าเช็คน้ำมันเครื่องตรงไหน ก็ทำให้เกิดอาการแบบนี้ครับ
ไม่รู้
แหวนตายครับ อาการดีนะยังไม่หนักมากครับ ถ้าอาการหนักมากก็ ชาร์ปละลาย ลูกสูบติด แต่นี่คือแหวนตายครับ ยัง อาการยังพอ ทุเลาครับ ถึงไม่ถึงขั้นโคม่าครับ <laughs> ก็ยัง เหมือนกับให้ออกซิเจนครับ <laughs>
ขนหมา ติดปาก
ฝากเป็นอุทาหรณ์ครับสำหรับ คนใช้ รถไถ หรือขับรถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถปิกอัพรถกระบะรถเก๋งรถอะไรทุกอย่าง ถ้าขับแล้วเราก็ต้องเช็ค น้ำมันเครื่องเช็คน้ำ ก่อนที่จะออก เดินทางก่อนที่จะทำงานครับ ฝากไว้ด้วยครับเพราะว่าถ้าเราไม่เช็คเราไม่ดูครับก็จะ มีปัญหาตามมาทำให้เสียเวลาเสีย เงินครับ โดยที่ ใช่เหตุ ก็ จะเป็นประมาณนี้แหละครับ อาการ จอดมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ รออะไรตอนนี้ อะไรได้ไหมล่ะครับ แหวนชุดเท่าไหร่
1,700
แหวน ชุด1,700 บาท
มึงจะไปเรียนครบใหม่นะ
ไม่มีแล้ว
นี่ครับ อันนี้ลูกสูบ ของ40แรงครับ อันนี้แหวน ประกอบโดยช่างสอนรามครับ อันนี้ลูกมือครับ อันนี้ครับ แกดูนะครับ หน้าตาเนี่ย หน้าตาคนขับเนี่ย
ทำได้อยู่แล้ว รถมันแรงไง
หน้าตาคนขับ อยากแรงอย่างเดียวก็สปริงซิ่งครับ
ขอเองด้วย
ก็สปริงซิ่งก็เองด้วยนะ ซื้อมาก็เองครับ รถอย่างแรง วิ่งตาม50นี่แบบสบายสบายเลย แต่ว่าเช็คน้ำมันเครื่องไม่เป็นครับ โอ้
ถ้ารถผมแรง แล้วพี่แซงใครอะครับ
ครับได้ นี่เนี่ยเขาเรียกว่าขับได้ แต่ขับเป็นมันแตกต่างกันครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ใช้รถ
นั่นไหนตัวน้ำมันเครื่องเดือดรู้ไหมนั่นน่ะน้ำมันเครื่องเดือดลูก
ใช้รถเด้อก็ระวังไว้ดา อ้าว วันนี้เงาะป่าลั่นทุ่งก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ
นี่แหละต้องเข้าใจ
เนี่ยเหตุผล
เข้าใจ
ที่ไม่เช็คน้ำมันเครื่อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ เนี่ยบ๊ายบายไปพร้อมกับหน้าตาคนขับนี่ครับ เนี่ยครับหน้าตาคนขับ
รูปหล่อ